สวัสดีครับแฟนๆ CLASSICCAR CARAVAN นะครับผมเต้ CLASSICCAR CARAVAN นะครับห่างหายกันไปนานไม่ได้ไปไหนฮะไปซุ่มทำรถอยู่วันนี้ผมจะพาไปทดลองไปทดสอบแล้วก็ไปรีวิวให้ดูว่าไอ้เจ้า Monte ตัวใหม่ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนคิดว่าคงมีแฟนๆอดทนติดตามอยู่ <laughs> นะฮะเป็นรุ่นที่เราผลิตออกมาใหม่นะครับเปลี่ยน layout ใหม่เปลี่ยนหลายๆอย่างใหม่เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างไปดูกันเดี๋ยววันนี้พาขับด้วยนะฮะ เอาละฮะ สิ่งที่เราพูดถึงกันคือเจ้าคันนี้ฮะ Monte เป็นตัว Absolute S นะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปทดลองทดสอบไปทดลองขับกันด้วยแล้วก็ทดลองลากกันด้วยด้านหลังเอาคาราวานคันใหญ่ไปเลยเป็นสองเพลาไปดูว่า tow bar เนี่ยรับน้ำหนักไหวไหมลากคาราวานใหญ่ๆอย่างเงี้ยไหวไหมนะครับผมไปดูกัน เอาละฮะตอนนี้เข้ามาในรถกันแล้วฮะตัว Monte Absolute ของเราตอนนี้เนี่ยเป็นตัวที่เป็นอ่าโตโยต้านะฮะคันนี้เป็นโตโยต้ารีโวเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นปัจจุบันของเขาเลยนะครับตัวโตโยต้าตัวนี้เรายืดแชสซีออกไปยาวกว่าตัวเดิมพอสมควรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดค่อยคุยกันลองดูก่อนนะฮะลองดูลากกันซิว่าไอ้เจ้าคาราวานสองเพลาเนี่ย มันสามารถไปกับคันนี้ได้หรือเปล่านะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ตากล้องตอนนี้ตากล้องก็นั่งอยู่ด้านหลังของเราด้วยนะครับ เราก็จะออกจากโรงงาน ลากกันไปสองคันเลยเบลเลอร์เลยทีนี้ ตัวกระจกด้านข้างของเราเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นกระจกบานใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องมุมมองมองกันไปสุดเลยอ่าติดติดลืมคาดเข็มขัด เราเปลี่ยนวิธีการรีวิวบ้างปกติเนี่ยก็จะเจอผมรีวิวแบบอ่ายืนยืนพูดพูดโมโมอยู่ในโรงงานวันนี้พาออกมานอกโรงงานเลยตอนนี้ก็จะมีถนนในซอยอยู่นะฮะ แต่ก็ถนนกว้างระดับหนึ่งนะก็ไม่มีปัญหาอะไรถึงเรายืดแชสซีเนี่ยก็ยังขับร่วมกับคนปกติเขาได้ ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะฮะ นี่แถวแถวอำเภอตาคลีของเรา ที่นี่ที่น้าเน็กมาเรียนนะฮะ น้าเน็กถอย ชนกรวยไปเรียบร้อยแต่ตอนนี้น้าเล็กน้าเน็กเป็นแล้วนะ นี่ ลานกว้างขวาง เรียนกันบน ภูเขาเนี่ยตรงนี้คือภูเขาเลยนะตรงนี้สูงเลย แล้วก็เต็มไปด้วยภูเขาโอบล้อมด้านละด้านหน้านู่น เราจอดตรงไหนกันดีล่ะ เดี๋ยวลองขับวนๆดูก่อนแล้วกันเนาะ นี่ฮะ นี่เราลากคาราวานอีกคันหนึ่งนะไม่ไม่เราไม่ได้ขับตัวเปล่านะ ก็ยังขับแบบปกตินะลองขึ้นเนินดูหน่อยเขามีเนินเขามีเนิน เวลามาเรียนที่โรงเรียนแบบนี้มันก็จะได้ความ safety นะฮะ ชนอย่างมากก็ชนกรวยแหละไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรให้เกิดอุบัติเหตุอันตรายนะฮะ เดี๋ยวเราหาที่เหมาะจอดรีวิวกันดีกว่าอ่าตรงนี้มีร่มไว้มีร่มไว้ได้ได้ได้ เดี๋ยวเอาสดๆกันแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวจอดกันตรงนี้เลยแล้วรีวิวกันตรงนี้เลย ขวางทางแล้ววะไม่เป็นไร โอเค เรามาถึงจุดที่เราจะรีวิวกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าโอเคเราขับรถยังไงเราลากรถมายังไงมุมมองนี้ก็คงเป็นมุมมองปกติแต่เนี้ยคือเรามีกล้องด้วยนะฮะกล้องนี้เนี่ยจะเป็นกล้องที่สามารถกดเปลี่ยนได้อันนี้คือด้านหน้านะฮะอันนี้ดูก็คือดูด้านหลังถ้าด้านหลังไม่มีไอ้รถคันนี้มาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นมุมมองด้านหลังแล้วก็เวลาที่เราถอยหลังนะมันก็จะมีเห็นเป็นเรียก bird eye view แบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือภาพสดๆจริงๆนะ แล้วก็ถอยไปตรงๆไปแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะเห็นแบบรอบคันเลยมันก็สะดวกปลอดภัยนะฮะอันนี้เรามีให้ ในตัวรถให้เลยนะครับ จริงๆในตัว Absolute S เนี่ยเป็นตัวที่ ไม่ต้องเพิ่มอะไรละทุกอย่างมันก็ผมใส่ของที่จำเป็นมาให้หมดละนอกจากใครแบบ บ้าพลังอยากใส่อย่างอื่นเช่นใส่วิน หรืออยากจะใส่อื่นๆอาวุธอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่คันนี้เป็นขับสี่อยู่แล้วมันก็ โอกาสติดลมติดแล้วก็ไม่ไม่เยอะมีไฮมีโลปรับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขับสี่ปรับง่ายอ่ะพูดยืดยาวไปดูข้างในดีกว่าเดี๋ยวมุดทางนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตเลยทางนี้ อ่า อึดเอาละเข้ามาในนี้ละในนี้เนี่ยตรงหัวที่นอนตรงนี้สังเกตไหมฮะว่า มันโล่งกว่ารุ่นก่อนๆสาเหตุก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเราทำให้มันสไลด์ นะฮะแล้วเราก็เอาตัวเนี้ย มาวางแบบนี้ได้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นซันรูฟนะฮะเปิดปิดได้นะขี้เกียจเปิดแล้วอันนี้ ถ่ายให้ดูกันหลายรอบก็คือว่าตรงนี้เนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าที่นอนที่นอนที่เป็นที่นอนบนหัวรถที่นอนบนหัวรถเนี่ยมันก็จะมีกันอยู่สองที่นอนนะฮะสองที่นอนก็คือความยาวความยาวความยาวเนี่ยผมได้ที่สองเมตร แล้วก็ความลึกความลึกเนี่ยอยู่ที่เมตรสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่สองคนนอนได้นะครับไม่มีปัญหาแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่นอน แล้วก็ สไลด์ออกไปมันก็จะได้ความโล่งความกว้างจะลุกเข้าลุกออกมันก็จะง่ายกว่านะฮะแล้วก็ด้านนี้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า slide room เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเปิดลิเธียมแล้ว เปิดอุปกรณ์ใต้ตัวอุปกรณ์เนี่ยที่พวก slide room หรือขาค้ำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมี safety ตัวนี้นะฮะเป็นตัว slide room สมมุติว่าเอ้ยถ้าขับขับไปแล้ว มีคนไปกดเล่นทำไงเพราะฉะนั้นมันไม่ติด มันต้องนี่ฮะ ดึงเบรกมือขึ้นก่อน <laughs> มี safety อีกหนึ่งชั้นพอดึงเบรกมือขึ้นไฟก็ติดไฟก็ติดก็ดันเลยฮะ เปิดกดได้ตุ่มเดียว นะฮะ นี่ slide room ดันออกไปก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้กว้างขวางขึ้นนะฮะทีนี้พอมาในตัวรถดูคร่าวๆก่อนแล้วกันแน่นอนบนนี้ที่นอนเมื่อกี้ให้ดูตรงนี้ที่เป็นส่วน slide room ตรงนี้ที่เป็นโต๊ะทานข้าวเนี่ยมันสามารถพับลงเป็นเตียงได้ด้วยนะฮะซึ่งมันก็เป็นเขาเรียกว่าที่นอนแบบแบบพับก็แล้วกันตรงนี้เนี่ยไม่ได้ยาวมากเอาไว้ให้เป็นที่นอนเสริมสำหรับเด็กเพราะฉะนั้นที่นอนหลักก็คือบนนี้สองที่นอนนะฮะตรงนี้เสริมเด็กอีกหนึ่งที่นอนอ่าเดี๋ยวตากล้องหมุนหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นเตียงหนักเตียงเตียงเตียงนอนหลักนะฮะเตียงนอนหลักเนี่ยตัวนี้ก็สามารถนอนได้อีกสองคนนะฮะปิดม่านเนี่ยแสงแสบตานะฮะแล้วก็ตอนเราเดินทางนะฮะตอนเราเดินทางตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอร์เดินทางขออนุญาตเดี๋ยวเปิดให้ดู นะฮะ ปรับ speed แอร์ได้ นะฮะเวลาเราเดินทางเนี่ยก็จะมีตู้แอร์ตัวนี้อีกหนึ่งตู้ไม่จำเป็นต้องอ่าใช้อ่าพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะตัวนี้ก็จะไว้เปิดลิเธียมใต้นี้ก็จะมีพวกระบบอุปกรณ์พลังงานไฟฟ้าทั้งหลายนะฮะมาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ล้างจานนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟใต้นี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะฮะตู้เย็นนี่ก็ เลือกเอาเอาเล็กเอาใหญ่นะฮะ มีหลายไซส์มีเก๊ะนะฮะ มีช่องเก็บของ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะฮะสวิตช์ที่เอาไว้ เปิดไมโครเวฟ เปิดหม้อต้มตรงนี้ฮะ มันก็จะมีไฟบอก status มันอยู่แล้วก็ ตัวนี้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 เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมพาให้ดูข้างนอกว่ามันคืออะไรมันเป็นรีโมทของขาค้ำเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วไปดูว่าถือไว้ก่อนเลยก็ได้นะฮะแล้วก็มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าก็ทำแบบเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก มาในนี้เสร็จสับ นี่ก็จะเป็นห้องส้วมห้องน้ำห้องอาบน้ำนะฮะ ในห้องอาบน้ำเนี่ยเราก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูว่าส่วนเปียกมันกั้นกันยังไง นี่คือส่วน ส่วนเปียกนะตรงนี้เราก็ปิด แบบนี้นะ ปิดสนิทแบบนี้มันก็กันน้ำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเวลาเราใช้เราก็เปิดออกแบบนี้ แล้วก็ล็อกไว้ซะ เวลารถวิ่งก็จะไม่ดังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องส้วมนะครับอื่นก็มีพัดลมดูดอากาศตรงนี้นะครับเป็นปกติ สังเกตว่าในนี้มันจะกว้างเพราะว่ามันมี slide room นะฮะแต่ว่าตัว slide room เนี่ย จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะคือถ้าไม่ใส่เนี่ยก็แจ้งกันตั้งแต่ต้นว่าถ้าไม่ใส่ถ้าไม่ใส่ใน layout ก็อาจจะเปลี่ยนไปจากนี้อีกหน่อยหนึ่งคือที่นอนตรงเนี้ยมันก็จะยาวไปถึงนี่ตู้เสื้อผ้านี้ก็อาจจะย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ได้อะไรเงี้ยแต่ใน layout เนี่ยผมมีแบบให้เยอะเลือกเยอะเยอะมากวันนี้เนี่ยมันคือการรีวิวแบบหนึ่งแบบแล้วกันหนึ่งแบบที่ผมผมชอบของผมแล้วกันว่าอยากให้เตียงมันเป็นเตียงโดยที่ไม่ต้องแบบพับขึ้นพับลงนะครับแล้วก็ ด้านนอกด้านนอกเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเดี๋ยวออกไปดูด้านนอกก่อนออกไปอ่ะดูนี่ก่อนดูแดชบอร์ดนี่ก่อน ซึ่งถ้าติดตามกันอยู่นี่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าแดชบอร์ดที่ผมใช้เนี่ยอันเนี้ยคือน้ำดี อันนี้คือน้ำน้ำเสียจากน้ำอาบอันนี้คือน้ำเสียจากส้วมซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันบอกระดับเป็นแบบ แบบละเอียดอ่ะไม่ใช่บอกแค่ว่าแบบหมดหรือเต็มนะทุกอย่างบอกละเอียดหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ไฟช่วงนี้ก็จะเป็นสวิตช์อุปกรณ์พวก slide rule พวกขาค้ำนะฮะตัวนี้ก็ที่เห็นเห็นนี่ก็เป็นไฟ เป็นพัดลมดูดอากาศเป็นปั๊มน้ำอะไรเงี้ยฮะก็เป็น touch screen แบบนี้นะทุกอย่างจบที่นี่แดชบอร์ดเดียวไม่ต้องไปกดตุ่มตรงอื่นไม่มีเบรกก้งเบรกเกอร์อะไรที่มันวุ่นวาย ไอ้ที่ต้องร้อนคือเปิดสวิตช์คาไว้ ส่วน layout ด้านในด้านในด้านในนะนะแบบนี้เนี่ยเราเรียกกันแบบว่าอ่า Monte Absolute S นะฮะแบบนี้นะถ้าเกิดต้องการแบบนี้ก็บอกคำว่า Monte Absolute S เป็นแบบนี้แบบเป๊ะๆนะฮะถ้าชอบแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก Copy คันนี้เลยถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็มาว่ากันใหม่แต่วันนี้ให้ดูเป็นไอเดียว่าเราทำอะไรให้ได้บ้างเอาละฮะเราก็มาถึงโซนที่เป็นโซนที่นอนนะก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยคุณเต้ มันนอนได้จริงเหรอเฮ้ยลุกมาหัวมันจะโขกป่ะ มันจะนอนได้ไหม เวลาเวลานั่งเวลานอนมันจะทำไงเดี๋ยวลองนอนให้ดูขออนุญาตเดี๋ยวถอดรองเท้าหน่อยแล้วกันนะฮะคือ ด้วยความที่มุมนี้มันกว้างขนาดนี้นะฮะมันกว้างมากนะเวลาเราขึ้นเราขึ้นกันข้างแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลองขึ้นแบบนี้ นี่ นอนได้แบบนี้นะ แบบนี้นะฮะซึ่งเวลาลุกเวลานั่งเวลาอะไรก็ตามก็มันก็ก็โอเคนะผมมันก็โอเคนะนอนได้อยู่นอนได้อยู่ไม่ใช่นอนไม่ได้แล้วก็ถ้าบอกลุกมาหัวจะโขกก็ไม่น่าโขกตรงไหนอะถึงโขกมันก็ไม่มีหัวไม่แตกหรอกมั้งเป็นแบน <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่า กลัวเรื่องกลิ่นเฮ้ยกลิ่นมันจะย้อนเข้าเพราะว่าคุณเต้นอนใกล้ส้วมเรื่องกลิ่นไม่ต้องกลัวห้องน้ำผมมันเป็นระบบที่มีเขาเรียกว่า black tank นะฮะมี black tank เก็บแล้วก็มีน้ำดัก ไม่ต้องใช้หัวเชื้ออะไรเข้าไปเติมนะครับมันก็จะไม่มีเรื่องกลิ่นยังไงกลิ่นทะลุน้ำไม่ได้ แล้วก็ตัวแอร์หลังคาแอร์หลังคาผมเนี่ยมันจะเป็นแอร์หลังคาที่ มีฮีตเตอร์ในตัวนะฮะแล้วก็สามารถปรับตัวเองให้ร้อนให้เย็นตามอุณหภูมิสมมติเราตั้งไว้ยี่สิบห้า มันจะทำตัวเองให้เป็นยี่สิบห้าเสมอข้างนอกต่ำกว่าก็ดันขึ้น ข้างนอกสูงกว่าก็กดลงแค่นั้น แต่ที่พิเศษที่คนอื่นไม่มีแน่ๆคือว่าผมเนี่ยมีถาดรองน้ำแอร์ ถาดรองน้ำแอร์มีอะไรยังไงคุณสมบัติยังไงเนาะ คุณสมบัติของเขาที่สำคัญเลยคือเขาจะเก็บน้ำทั้งหมดแล้วก็แบ่งท่อเป็นสี่มุมแล้วแต่รถจะเอียงไปไหนก็ทิ้งที่มุมนั้นข้อดีก็คือว่าน้ำเนี่ยมันจะไม่ทิ้งบนหลังคาเศษฝุ่นเศษผงมันก็จะไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มายัดตามขอบมันก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่อง แอร์ตันน้ำล้นใบไม้อุดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเวลาแอร์ทิ้งบนหลังคาเนี่ย สมมติรถมันเอียงไปทางนู้นน้ำก็ทิ้งลงทางนู้นนั่งนั่งอยู่น้ำลงหัวซะอย่างนั้น แต่ที่ผมทำคือรวมก่อน ลงมุมไหนเอาถังไปลองเลยกลางคืนเปิดไว้สักคืนนึงเนี่ยโหได้น้ำหลายสิบลิตรเลย น้ำจากแอร์นี่มหาศาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้ทั้งน้ำนะฮะที่สะอาดมีทั้งโฟกัสของน้ำแอร์ที่ลงมีทั้งการกันฝุ่นนะข้อดีของมันนะตัวถาดรองน้ำแอร์ในส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกว่าเรามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเอาละฮะลงมาด้านนอกแล้วได้เห็นโฉมด้านนอกกันแบบนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยคือจะมีส่วนที่เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรส่วนที่เปลี่ยนก็คือจะมีโมหัวใหม่หัวตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัวใหม่ที่ความกว้างเนี่ยกว้างขึ้นสูงขึ้นนะครับความกว้างตัวหัวนี่อยู่ที่สองเมตรแล้วก็ความลึกของหัวเนี่ยอยู่ที่เมตรสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่นอนได้สองคนในขณะเดียวกันก็คือยังคงความเป็น aerodynamic นะครับเสียงลมไม่มีอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาด้านนี้อันนี้เราก็ใส่บันไดข้างให้นะฮะ ตรงประตูประตูเนี่ยเราย้ายมาอยู่ด้านหน้าแทนนะครับจากรุ่นเก่านี่พอเราเปิดก็จะมีตัวเซ็นเซอร์บันไดแต่ที่พิเศษก็คือบันไดตัวนี้เนี่ยผมสั่งผลิตมาใหม่แข็งแรงขึ้นหลายเท่าแก้ปัญหาไอ้บันไดอลูมิเนียมสีขาวๆฮะที่มันงอกแงกเนี่ยตัดปัญหาไปปัญหาพวกนั้นคือเฟืองแตกบ่อยแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์อันนี้ผมจำลองว่าผมปิดประตูสมมุติว่าเปิดประตูมาแล้วเจออะไรขวางนี้มันก็จะเด้งกลับนะฮะเด้งกลับแล้วก็ลองเด้งใหม่ถ้าไม่เจออะไรก็เดินยื่นออกมานะครับเพราะฉะนั้นการปัญหาเรื่องเฟืองแตกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะปิดไปก็ ปิดแบบนี้แล้วก็ตัวรีโมทของรถเนี่ยเวลาล็อกเนี่ยก็จะเป็นก็เรียก center lock ก็คือว่าล็อกได้ทั้งสองประตูแล้วก็มาล็อกที่ประตูนี้ด้วยนะครับผมถัดมาอันนี้ก็จะเป็น มือจับมือจับอันนี้ก็จะมีประโยชน์คือตอนจับขึ้นรถแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาเราปิดลงไปมันก็จะเป็น safety อีกหนึ่งชั้นนะครับมีกุญแจล็อกตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อนของตู้เย็นนะปกติอันนี้ก็จะเป็นช่อง เติมน้ำมันช่องนี้เนี่ยเวลาดึงเปิดเติมเนี่ยก็ดึงจากในรถไม่ต้องมายืนไขละนะครับผมแล้วก็ช่องนี้นะ จะเป็นช่องที่เป็นครัวครัวสไลด์ผมพยายามจะเอาครัวเนี่ยมาไว้ด้านนอกนะฮะด้านนอกมันจะได้ไม่มีเรื่องกลิ่นเรื่องควันเรื่องแก๊สอะไรให้วุ่นวายนะครับผมถัดมาตรงนี้ ก็จะเป็นช่องเก็บของนะฮะตรงนี้เป็นช่องเก็บของใหญ่เลยตรงนี้ก็จะมีตัวที่เป็นปลั๊กปลั๊กจ่าย เอ ซี นะฮะจ่ายไฟบ้านออกมาเผื่อนั่งแคมปิ้งกันข้างๆรถ วันนี้ก็จะมี awning เดี๋ยวให้กล้อง insert ตาม awning ด้วยนะครับตอนกลางนะครับแล้วก็ผมพกไอ้นี่อยู่ รีโมทรีโมทอันนี้ รีโมทอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นมีเฉพาะตัวที่อยู่ในรุ่น Absolute S ตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็นรีโมทของขาค้ำที่ผมถืออยู่นี่นะฮะก็จะเป็นตัวรีโมทสำหรับขาค้ำเดี๋ยวทำให้ดูว่า มันทำงานยังไงก็คือกดตุ่มง่ายๆนะฮะแล้วเราก็กดแค่นี้ อ่าเดี๋ยวกล้อง ตามดูเลย มุดกล้องไปดูใต้ท้องกันหน่อย อันนี้คือมันจะลงทีละ คู่นะฮะทีละคู่ก็คือว่าจะลงที่ขาหลังก่อนนะฮะพอขาหลังลงแตะพื้น แล้วก็ปรับระดับตัวเองได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปลงที่ขาหน้ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ขาซ้ายแตะแล้ว นะฮะขาซ้ายหยุดขาขวาหมุนต่อ ปรับระดับหยุดเพราะฉะนั้นไปดูขาหน้าต่อครับกล้องไว้ใกล้หน่อยก็ได้ ขาหน้าก็จะลงมานะครับ พวกนี้เนี่ยทำงานแบบอัตโนมัตินะครับกดตุ่มเดียวอยู่ในรถเนี่ยกดรีโมทอันเดียวไม่จำเป็นต้องเดินลงมาข้างนอกเลยนะฮะ จอดรถปุ๊บกดจะออกตัวก็กดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่า จะออกตัวแล้วเราลืมเก็บขาเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดไฟ on เนี่ย ขาก็พับขึ้นไปเหมือนกันนะไม่ต้องกลัวว่า จะลืมเก็บขานะฮะตอนนี้พอขาเขาก็จะปรับระดับตัวเองให้รถเนี่ยได้ฉากพอรถได้ฉากเสร็จปุ๊บก็ดังตีที่รีโมทก็เป็นอันจบกระบวนการจบพิธีนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ สามารถปรับระดับตัวเองได้นะครับเป็นตัวที่สามารถรู้ว่าถ้ามีสิ่งกีดขวางเช่น มีก้อนหินใหญ่ๆอยู่สักขาหนึ่งเนี่ยขาเขาเนี่ยก็จะไม่ยันลง ไม่ใช่ไม่ยันลงสิก็จะยันลงแต่ว่ายังไงก็จะยันที่ก้อนหินก้อนนั้นแล้วก็ปรับระดับตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวมีของขวางขาจะหักไม่มีนะครับผมเดี๋ยววนไปดูด้านนู้นกัน อันนี้คือเราลากรถคาราวานมาด้วยมันก็เลยมีด้านหลังเกาะเป็นก้อนๆอยู่หน่อย นี่ด้านนี้พอเราใส่ slide room แบบนี้นะฮะชุด slide room เนี่ยก็จะเป็นเฟืองแบบนี้นะฮะตัวรางสไลด์เนี่ยไม่ได้เป็นรางที่ทำเองนะฮะเป็นตรงนี้เป็นของอเมริกานะยี่ห้อ Lippert นะฮะคนเล่นคงรู้จักดี เดี๋ยวผมพยายามจะรีวิวคร่าวๆนะฮะคร่าวๆไวๆคลิปจะได้ไม่ยาวตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะฮะเป็นตัวปกติเวลาเราทำเราก็จะมีรางสไลด์นะฮะมีเครื่องปั่นไฟมีคำถามว่าเฮ้ยคุณเต้เครื่องปั่นไฟเนี่ยมันนอนได้เหรอนอนน้ำมันไม่ท่วมเหรอคำตอบคือนอนไม่ได้ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะยี่ห้อนี้เขาออกแบบมาให้นอนได้นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเอามานอนอย่างนี้น้ำมันท่วมแน่นอนนะอันนี้คือออกแบบมาให้นอนได้แล้วก็ตั้งได้นะไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวช่องเสียบ power plug นะเสียบปลั๊กเดียวเหมือนปกติ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเอาไว้เติมเติมน้ำนะฮะช่องเติมน้ำเนี่ยผมจะทำไว้ช่องเดียวแล้วก็มีวาล์วสับข้างในเดี๋ยวผมพกอันนี้มาด้วยนี่นี่ช่องเติมน้ำผมเนี่ยทุกๆคันผมจะมีตัวนี้ให้นะมีกรอง มีกรองน้ำ บิดเข้าแบบนี้แล้วก็เวลาเติมน้ำเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นกรองเวลาที่กรองสกปรกก็หมุนออกได้ หมุนออก เอานี้มาล้างได้ถ้าสกปรกถ้าไม่สกปรกก็หมุนกลับเข้าไปนะฮะตัวใต้ท้องรถนะใต้ท้องรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นคำว่ามองไม่เห็นคืออะไรผมที่ผมยืดชัสซีนะฮะผมยืดสองช่วงมียืดช่วงกลางมียืดช่วงท้ายแล้วก็การยืดชัสซีของผมเนี่ยสิ่งที่ซีเรียสอยู่สองเรื่องก็คือว่าหนึ่งถูกกฎหมายสองถูกหลักความปลอดภัยนะฮะ overhang มันไม่เกิน overhang ก็คือว่าระยะเนี้ย จากกลางล้อนี้ไปถึงท้ายนี้สังเกตว่ารถมันดูสมส่วน นะฮะ overhang ไม่เกินแต่ในขณะเดียวกันที่ได้ความยาวทั้งคันมันเนี่ยหกเมตรห้าสิบนะรถไม่ได้เล็กนะฮะรถคันใหญ่มากหกเมตรห้าสิบแต่ overhang ไม่เกินนะฮะไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยคุณเต้ผม ถ้าต่อจะซีรถมันจะท้ายลากไหมรถมันจะแข็งแรงไหมจะอะไรไงไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวให้กล้องไล่ insert เดี๋ยวถ่ายละเอียดเลยว่าใต้ท้องเนี่ยผมทำอะไรให้บ้างใต้ท้องนี่เนี้ยบพอกับข้างนอกนั่นแหละนะฮะมาดูด้านท้ายนะฮะด้านท้ายด้านท้ายเราเนี่ยก็จะเป็น ไฟท้ายรุ่นใหม่นะครับ ไฟท้ายรุ่นใหม่แล้วก็ มีไฟเบรกที่สามมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีชุด tow bar ที่ผมบอกว่าตัว tow bar เราเนี่ยสามารถลากอย่างเงี้ย นี่รถบ้านคันใหญ่ๆนี่สองเพลานะนี่ใหญ่มากนะ ไม่ใช่คันเล็กเลยนะฮะสามารถลากได้แบบนิ่งๆสบายๆเลยนะฮะขึ้นเขามาด้วยเมื่อกี้นี้นะฮะ คือโดยภาพรวมของรถคันนี้เนี่ยผมนำเสนอแบบนี้นะฮะผมนำเสนอเทคโนโลยีในการผลิต ข้อที่หนึ่งเนี่ยตัวอุปกรณ์ที่อยู่เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในเนี่ยไม่มีไม้นะฮะไม่มีไม้เป็นส่วนประกอบเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เรียกว่าไฟโบพลาสแล้วก็ พี วี ซี โฟมแล้วก็ผสมนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะฮะเป็นเทคนิคเป็นเทคนิคหนึ่งในการทำในในการทำรถบ้านซึ่งข้อดีของเขาก็คือเขาเบามากนะฮะเขาเบาแล้วก็กันน้ำกันชื้นกันปลวกได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพอได้ความเบามันก็เลยได้มาด้วยความใหญ่ พอมันเบาแล้วมันใหญ่มันก็ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถทุกคันที่ทำไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยคุณเต้ผิดกฎหมายเปล่าคุณเต้น้ำหนักเกินเปล่าจดทะเบียนได้ไหมไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ สบายใจได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักวิศวกรรมหรือว่าจะเป็นข้อกฎหมายเนี่ยผมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วน body body ภายนอกเนี่ยผมมีหัวให้เลือกนะฮะจะเป็น Toyota จะเป็น Ford Ranger หรือว่าจะเป็น Ford Raptor พวกเนี้ยเรือรุ่นรถพวกนี้มันสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะใช้รุ่นไหนมาทำก็มาคุยกัน Layout นี้เป็นหนึ่งหนึ่งใน Layout ที่ผมนำเสนอแล้วกันใช่ว่าหนึ่งใน Layout แล้วกันจริงๆมีอีกหลาย Layout เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปออกมาให้ให้ชมกันคือตัว Layout ที่ผมทำเนี่ยมีแบบโหหลายหลายผมใช้คำว่าหลายสิบแบบมากๆนะฮะแต่ว่าตัวพื้นฐานรถเนี่ยจะเป็นเหมือนกันก็คือว่าถ้าเป็น Toyota นะฮะก็จะเป็นรูปร่างรูปร่างเป็นทรงนี้ออกมาภายนอกก็จะดูเหมือนเหมือนกันก็จะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนลายแต่ว่าตัวที่จะไม่เหมือนคือ layout ภายในจะทำสองนอนสามนอนสี่นอนห้านอนหกนอนเนี่ยก็มาคุยกัน หลักๆของมันคือ ถ้าที่นอนเยอะส่วนกลางก็จะต้องแคบลงไปตรงอื่นก็ต้องแคบลงไปถ้าเกิดว่าห้องน้ำใหญ่มีแยกแยกเปียกแยกแห้งแน่นอนที่นอนก็แคบตามลงมาแล้วก็ปรับให้เหมาะกับบ้านเราเหมาะให้เหมาะกับครอบครัวเราว่าเราไปกี่คนนะฮะเดี๋ยวกล้องลองเดินดูรอบๆก่อนนะครับถ่ายรอบๆกว้างๆ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ มี slide room นะฮะ slide room ก็คือตัวเนี้ยที่ดันออกมา ตอนที่รถวิ่งแล้วก็หดกลับเข้าไปมันจะไม่มีปัญหาว่าแบบ ภายในแคบในตอนจอดนะรอจอดแล้วก็สไลด์ออกมา พวกระบบฟงระบบไฟเนี่ยก็คงไม่ต้องพูดถึงกันมากนะฮะระบบไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ ตั้งแต่ในรุ่นแรกๆแล้วล่ะคือระบบไฟผมทำสามชุดนะฮะสามชุดก็คือแบตเดิมไม่แตะต้องนะฮะแบตลูกที่สองเนี่ยเอาไว้จ่ายไฟ ดี ซี ชุดที่สามเป็นลิเธียมนะฮะลิเธียมเนี่ยก็เป็นหกสิบสามโวลต์เป็น high volt นะครับแล้วก็ แปด เค แล้วก็ทุกระบบทำงานสัมพันธ์กันมีตัว control อีกทีหนึ่ง พวกระบบไฟระบบอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าในรถเนี่ยผมทำตั้งแต่ไดชาร์จเลยนะเปลี่ยนไดชาร์จเปลี่ยนกันแบบเปลี่ยนหมดอะไม่ต้องห่วงลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรยันช่วงล่างน่ะ คิดให้หมดละกำตังมากำต้องการมาบอกผมว่าต้องการอะไร แล้วเอาแพลตฟอร์มเนี้ยไปแล้วก็มาปรับกันข้างในกันเอาว่าเราต้องการอะไรนะครับผม เนี่ย ภายนอก คันนี้เป็นรถสีบรอนซ์บรอนซ์เงินจริงๆในโตต้าเนี่ยเขามีขาวมีบรอนซ์เงินแบบนี้แล้วก็มีสีเทาเข้มนะฮะเลือกเอาได้ต้องการแบบไหน นะฮะอย่างเงี้ยเวลาจอดเนี่ยขามันก็ ง่ายๆสมมุติผมจะออกตัวแล้ว ผมกดขาขึ้นนะฮะ นี่ กดขึ้นก็แค่ทำงานย้อนกระบวนการ ยกขาขึ้นไป นะ ไม่ต้องไป หมุนไม่ต้องไปอะไรนะแล้วก็มีเรื่องตลกคือลูกค้าบางท่านบอกว่าตอนที่ลงขาต้องใช้บล็อกยิงมันดังมันดังไปรบกวนคนกางเต็นท์ด้านข้างนะฮะอันนี้ไม่ต้องห่วงเงียบๆ แล้วก็ทุกอย่างที่ผมทำก็พยายามให้มันมีที่อยู่ที่เก็บของมัน เนี่ยฮะ เก็บแค่นี้ เก็บของก็ออกตัวเดินทางไปได้นะครับรีโมทก็ปิดสวิตช์ซะแล้วก็เก็บมันนะวันนี้ก็คงเป็นการรีวิวที่แบบว่า คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวก็จะมีตัวอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าใจร้อนถ้าใจร้อนอยากเห็นว่าเฮ้ยรุ่นอื่นมันมีอะไรบ้างมันมีระบบอะไรยังไงบ้างซึ่งระบบที่ผมทำเนี่ยทุกคันที่เหมือนกันคือผมมี black tank ถังเก็บของเสียระบบผมจะไม่มีส้วมที่เป็นหิ้วไปทิ้งนะฮะแล้วก็คงไม่ต้องอธิบายกันมากแล้วล่ะผมทำผมพูดไปหลายรอบว่าไอ้เรื่องปล่อยข้างทางเลิกพูดไม่มีไม่มีคนปล่อยข้างทางนะฮะมีถังเก็บนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าสงสัยเอ้ยระบบ black tank คุณเต้นเป็นยังไงเหรอทำไมมันต่างอะไรกับระบบที่เป็นแคสเซ็ตอันนั้นก็เดี๋ยวโทรมาคุยกันเดี๋ยวพูดบ่อยคนที่ฟังบ่อยๆอาจจะ ฟังแล้วรำคาญคุณเต้พูดย้ำบ่อยจังว่าเรื่อง black tank แต่ว่าโดยระบบอื่นๆนะฮะหลักๆของมันคือ วัสดุที่ใช้ทุกอย่างใช้ของเทพหมดไม่ต้องกลัวของดีหมดแต่ไม่ได้แปลว่าเอ้ยของดีแล้วผลักภาระไปให้ลูกค้าไม่ใช่นะฮะของดีที่ราคามันโอเคอยู่ราคาที่ผมขายราคาที่ผมขายถ้าไม่มีตัว slide room เขาเรียก Monte Absolute เฉยๆนะฮะไม่มี S Monte Absolute เนี่ยผมขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น มีลิทงลิเธียมให้เรียบร้อยเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนตัวที่เป็น slide room ก็ สามล้านหกแสนห้าหมื่น แต่ว่าที่มันแพงขึ้นมาเนี่ยมันมีรายละเอียดอื่นๆนะฮะรายละเอียดอื่นๆนิดๆหน่อยๆที่ต้องมาคุยกันแต่ถ้าบอกว่า อยากได้รถที่สั้นกว่านี้ล่ะทำยังไงก็กำลังทำอยู่นะฮะใหญ่กว่านี้ล่ะก็กำลังทำอยู่นะแต่ถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาแบบนี้เป๊ะๆผมคิดมาให้แล้วเนี่ยก็ซื้อแบบนี้ไป สามจุดหกห้า ล้านนะครับผมถ้ามีข้อสงสัยมีคำถามอยากถามอะไรก็ inbox มาได้หรือโทรหาผมส่วนตัวได้วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ